สวัสดีครับ วันนี้พามาดูมะพร้าวน้ำหอมนะครับ โอ้โห ดกมากเลยนะครับ ดกมากเลยนะครับ เป็นสิบสิบลูกเลยนะครับนี่หอมมะพร้าวน้ำหอมนะครับ เนี่ยต้นก็ไม่สูงนะครับ เนี่ยนะครับ ดกจริงๆนะครับ ดกจริงๆนะครับ เป็น พืชที่ใช้รับประทานได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นผลนะครับ น้ำหรือแม้แต่ยอดอ่อนนะครับ มะพร้าวเนี่ยเป็นพืชที่อยู่คู่กับมนุษย์มานาน นะครับ ขยายพันธุ์โดยการเพาะเมล็ด นะครับมะพร้าวนะ นะครับ สุดยอดเลยมะพร้าวน้ำหอมนะครับ แต่ละทลายเนี่ยโอ้สุดยอดเลย นะครับ น้ำหอมหอมหวานๆนะครับ นี่ครับน้ำหอมหอมหวานๆเลย ผมชอบซื้อทานบ่อยนะครับ ข้างริมทางเขาจะมาขาย โอ้ตรงนี้อยู่ ในริมบ่อของโรงเรียนนะครับ โอ้ดกมากเลยดกมากเลยนะครับ น้ำคงหวานน่าดูนะครับเพราะเกิดอยู่ริมสระน้ำ อุดมสมบูรณ์นะฮะ นี่ฮะ ลมก็พัดเย็นนะครับ บรรยากาศครับมะพร้าวน้ำหอมครับ สุดยอดเดี๋ยวจะไปฝากนะเพื่อนๆนะครับ นี่ครับ โอ้โหนะครับ ดกอะไรอย่างนี้นะครับดกมากๆเลยนะครับ ลมพัดเย็นๆนะครับ บรรยากาศหน้าหนาวนะครับทานน้ำมะพร้าวเย็นๆชื่นใจน่าดูนะครับชื่นใจมากๆ ก็จะมีรอยของกระรอกนะ กระรอกขึ้นทานนะครับ อ่า นะครับตรงนี้นะครับ มีรอยของกระรอกกัดด้วยนะแต่ก็ ดกจริงๆครับดกจริงๆดกมากๆเลย มะพร้าวน้ำหอมนะครับ แค่ทานคงเย็นชื่นฉ่ำใจน่าดู นี่ครับ ลำต้นก็ไม่สูงนะครับ น่าจะประมาณ สี่ห้า เมตรนะครับไม่ถึงห้าเมตรประมาณห้าเมตร เนี่ยครับ ก็สอยลงมาทานได้ง่ายๆเลย มะพร้าวน้ำหอมครับ